นี่ครับดู ครับสวยๆ
โอ้ ยังเก่งเหมือนเดิมครับยังเก่งเหมือนเดิม ครับผม เยี่ยมเลยครับน้องกะทิ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel อีสานบ้านนาพาเลาะนะครับ ช่องสื่อกลางร่วมบูรักและพัฒนาควายไทยนะครับเมื่อนี้บ่าวโทนจะพาพี่น้องเฮามา อัปเดต เจ้ากะทินะครับ แล้วก็แม่ปุ้มปุ้ยครับพี่น้องครับแล้วก็มีกะปิพร้อมกะปินี่ก็เป็นทายาทของปุ้มปุ้ย
ครับ
กะปินี่ก็เป็นลูกตัวที่สอง
ตัวที่สอง
ครับส่วนกะทิฟังพุ่นนะครับ
ครับ
ดาราเฮานะครับ ก็เป็นลูกตัวแรก นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตมาทักทายครับพี่ธนะ กับเจ้าของควายเฮาพี่ธนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมพี่ธนะพ้อกันอีกแล้วครับผมประมาณ 4-5 เดือนแล้วบ่ได้พ้อกันครับเมื่อนี้ก็ขออนุญาตมาอัปเดต
ครับผม เรื่องงานกินนี่ไม่ต้องห่วง
ครับผม ยังเรื่องการกินไม่ต้องห่วงเลย
ครับ
ครับผมเดี๋ยวอัปเดตให้พี่น้องเฮารับชมครับความงามเพิ่น ครับปุ้มปุ้ยเนี่ยอายุหลายปานใดครับปุ้มปุ้ยนะครับ
ปุ้ยน่าจะ6 ปีประมาณ6 ปี
6 ปีครับผม
6 ปี มัน
6 ปีนี่ตอนนี้สถานะท้องปุ้มปุ้ยนี่
ท้องอีก8 เดือน
8 เดือนครับพอ
ตอนนี้ ครับพ่อข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ครับ
โดยการผสมจริงเลย
ผสมจริงครับ
ครับผมแสดงว่าเขาเอาแม่พันธุ์เฮาตัวนี้ปุ้มปุ้ยนี่ไปฝากไปที่
แม่นครับของคุณหมอสราวุธครับผม
คุณหมอสารบุตรนะครับเนาะ ครับผม ครับ7 เดือน
7 เดือนกว่า8 เดือนประมาณ
ใกล้แล้วครับพี่น้องครับเป็นทายาทพันธุกรรมอีก
ใกล้แล้ว
ตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวที่3ในท้อง
อันนี้ก็มีคนขอจองแล้ว250,000เรา
มันบอ
ครับ
จองนี่คือหมายถึงว่าลูกในท้องมันบอหรือว่า
เรา ลูกในท้องไง
อ๋อ
คือว่า คลอดออกมาก็เหมือนนางกะปิเรายังไม่ให้จองไง
ครับผม ครับผม อ๋อ ครับแล้วประเทศนี้เดี๋ยวมาเบิ่ง <laughs> กะทิน้อยครับกะทิน้อยครับ
กะทิมานี่เร็ว
เดี๋ยวพี่ธนจุงแม่เพิ่นมาหรือว่าเพิ่นไปทางไหนบ่ เนี่ยครับพี่น้องครับอัปเดตความงามให้พี่น้องเราชมครับ
นี่มาเร็วเร็ว
สำหรับน้องๆหนูๆหรือว่า FC นะครับที่มัก ควายแคะนะครับพี่น้องสายเผือกครับสายเผือก นะครับเป็นอีกคลิปนึงครับ
เร็วเร็วเร็ว
เป็นบรรยากาศมาเนี่ยพี่น้อง FC เฮามาชมแม่พันธุ์ควายเผือก
อันนี้ นี่ก็
นะครับ
เกือบ2 ปีแล้ว
กะทิกับ2 ปีแล้วมาครับ
แม่นมัน
สูงลายไปได้ครับพี่ท่าน
สูงประมาณ90 กว่าตอนนี้นะ
ประมาณ90กว่า
สวัสดีครับเร็วสวัสดีครั้บเร็ว
โอ
เร็ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับนายโลกสวัสดีครับหน่อย
เริ่มยังเริ่มยังเร็วสวัสดีครับพี่ตาเร็วสวัสดีครับ
โอ้ยังเก่งคือเก่าครับผม นะครับตัวนี้น่าจะเห็นกันใน ห้างแล้วกันในทุ่งศรีเมืองนะครับเนาะ ที่ไปโชว์งานนะครับ ขวัญใจเด็กๆน้องๆหนูๆนะครับแล้วก็ FC พี่น้องชาวควายเฮาเลยนะครับ กับสายเผือกครับ มารอบนี้โอ้อ้วนขึ้นหลาย กับทายกันหน้าขึ้นหลายมั้งนะครับพี่น้องครับ แต่ว่า ใกล้สิ2 ปีแล้ว
ครับ
ครับ
ไอ
ประมาณเท่าไหร่ครับเพิ่นผสมทับได้ครับเพิ่นขึ้นแล้วบ่เพิ่นเป็นสัตว์แล้วบ่
ขึ้นแล้วขึ้นที่สองที่แล้วเรา หาพ่อยังไม่ได้ไงความหมายนะ
แม่นบ่
ครับ
อยู่ไกลพร้อมเนาะแม่นบ่ถ้าไปหาเพิ่นก็ได้
พูด ครับพูดนั่นเอง เรายังไม่เห็นพ่อสวยๆไงควายแขกสวยๆไง
ครับผม
ทำไม
อ๋อ
อาทิตย์ก่อนเขาก็โทรมาจีบโทรมาแต่สระบุรี
ครับผม นอกจากต้นตำรับ ก็คือพ่อพันธุ์ก็คือเจ้าข้าวเหนียวเนาะ
แม่นครับเพราะว่า
ครับผม ว่ามันก็ต้องได้ไข่คือเก่าเนาะครับพี่เนาะ
แม่นนี่แหละผมเลย
เพราะว่าลูกเพิ่น
หาไอ้ตัวพ่อที่สวยยังไม่ได้ไงพูด
ครับ
ที่สวยแบบ เหมือนยังว่าเนาะอยาก ให้มันเป๊ะเลยไงเห็นบ่ล่ะ
ครับผม
ออกมาก็
นี่ครับเดี๋ยวธนาจูงออกมาจาก ออกมาหยาจักหน่อยครับเดี๋ยวเพิ่นเห็นถ่ายเพิ่นจักบาทนะครับมาลูกมา
นี่เร็ว ไปดิ
มาเลยลูกหาแม่เร็ว
มาเร็ว ไปเร็วไปเดินนะไปเร็ว
นี่ครับพี่น้องครับโอ้
เดี๋ยว
สูง90 เซนครับ ตาฮักขนาดครับพี่น้องครับ พี่น้องสนใจมาเยี่ยมชมมาเบิ่งนะครับน้องๆหนูๆก็มาชมได้ครับ อยู่ซอยน้องเล็กนะครับพี่นั่นละ ซอยน้องเล็ก ก่อน จะถึง โฮมโปร ก่อนจะถึงอินเด็กซ์ครับพี่น้องครับ
แม่นไอ้หลังปั๊มน้ำมันอะไรปั๊มน้ำมันอะไร
หลัง
แล้วบึงไม่หอมนะ
แถวบุงไม้หอมเก่าเนาะ
ครับ
เลยบุงไม้หอมมากครับมันจะมีซอยน้องเล็กครับเขียนบอก ครับเลี้ยวลงมาเลยป้ายบางใหญ่ ครับผมประเทศนี้ก็จะมีอีก พ่อพันธุ์รุ่นจิ๋วเฮาครับพี่ธนะ ตัวนี้เพิ่นซื้อ
ด้วย กะปิ
กะปิครับพี่น้องครับรอบที่แล้วมาเพิ่นยังตัวน้อยอยู่
กะปิ
นะครับรอบนี้ก็โอ้ <laughs> ใหญ่ขึ้นหลายแล้วครับ นะครับ ลำขาเพิ่นใหญ่ครับ
ขาใหญ่ความหมาย
ขาใหญ่แต่ว่าเพิ่นรับน้ำหนักได้ดีครับเพราะว่า
ควายแขกก็ต้องนี่นะต้องขาใหญ่ต้องนั่น คือว่า ส่วนมากพวกแขะขาน้อยๆมันบ่นั่นไง
ครับผม
มันบ่นั่น
นี่ครับ โอ้ขวัญเพิ่นก็ขวัญดีนะครับนะ
ขวัญดีทั้ง
นี่ครับ
สามเลยครับ ขวัญนี่อยู่หนาดูจับหนาสอง
จับหน้าพร้อมบ่ ความเปิดทางความซ่อนทางครับ
ครับ
ขวัญรับแขกก็เจ้าเอิญครับพี่น้องครับตัวนี้
ครับ
โอ้หูหลายครับ ตัวนี้ สูงอะไรกันบ่
ก็
ประมาณ 80 กว่าเนาะ
80 กว่าตอนนี้นะ ครับ แต่ว่า มันบ่สูงไปเกินนี่หรอกมัน
ครับผม
เพราะว่า
แต่ว่าตัวนี้พี่น้องเฮา FC เฮาเพิ่นจองไว้เลยเนาะ
ไปแล้วไปลุงอรุณฟาร์มตัวนี้
ไปแล้ว ตั้งแต่รอบที่แล้วครับพี่น้องอรุณฟาร์ม
ครับลุงอรุณฟาร์มอยู่พิจิตร
ทุ่ง อรุณฟาร์มพิจิตรครับอยู่พิจิตร
ครับ
ครับเป็นความน่ารักของ ควายแคระเฮาครับพี่น้องครับ ถ่ายมาฝาก FC เฮาครับมื้อนี้ครับ ก็มาอัปเดตความงามเพิ่นนะครับความตาฮักของเพิ่น นะครับหลังจากที่บ่ได้มาโดนเติบแล้วนะครับ น่าจะโอ้ 4-5 เดือนแล้วนะครับหรือว่าอาจจะครึ่งปีแล้ว นะครับ แต่ว่าแม่เพิ่นนี่ปุ้มปุ้ยนี่กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียวประเภทการกินนี่หมดไม่ต้องห่วงเลย
กินอย่างเดียวครับแม่เพิ่น แม่สูงหลายปานใดครับแม่
แม่นี่วัดอยู่สนามประกวดนี่ เมตร 3 เซน
เมตรกับ3 เซน
อยู่สนามประกวดไอ้พิษโลก
ครับผม
วันนั้นได้ที่สอง
ตอนนั้น ได้ที่2แล้วครับเนาะ
ไปประกวดได้ที่สอง
ในพิษโลก เข้าสนามจักรอบครับ
สองรอบแล้วไอ้งานอุดรนี่ก็ได้ที่สาม
ครับผม
งานอุดร
แต่ว่าเจ้ากะทินี่มีแต่ไปโชว์ในงานเนาะ
ครับผม
แต่ว่าสนามยัง
ถ้าอยู่แบบนี้นึกอยากกลับบ้านก็กลับได้สองตัวน่ะ
อ๋อแม่นบ่ครับ
ชวนกันพี่น้องกลับเลยบ่ห่วงแม่เลยแม่ก็ร้องอยู่เนี่ย
เออ ครับผม ส่วน ตัวนี้เฮาเนี่ยจักปีแล้วครับจักเดือนแล้วครับตัวนี้ฮะ
ตัวนี้
ฮอดปียังครับ
9 เดือนกว่ามั้งประมาณนะ
9 เดือนกว่าเนาะ
ครับ
นี่ครับพี่น้องครับ พ่อพันธุ์ควายเผือกรุ่นจิ๋วครับ9 เดือนครับพี่น้องครับโอ้ แล้วก็เป็นอีกมิติหนึ่งมุมมองหนึ่งครับพี่น้องครับ ควายเผือกเข้า นะครับ ของอุดรเฮาครับพี่น้องครับ นี่ครับ อยู่ในผมอยากเป็นไม่กินยา ถ้าเลี้ยว <laughs> เลี้ยวไปเห็นได้เลยครับ
ดูข้างหลังว่าหมูเนี่ย
กำลังมาเป็นหมูบ่ นะครับพี่น้องครับเอา
เขาปลานี่หายเลยนี่มันพวกเนี่ย
ปลาในหาเล่นมาครับ
นั่น
กะทิกับกะปิครับผมไปแล้วครับ
เอาลืมยังลืมยังเอาสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับหน่อย
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับเร็วเร็ว ครับสวย
โอ้ ยังเก่งเหมือนเดิมครับยังเก่งเหมือนเดิม ครับผม เยี่ยมเลยครับ น้องกะทิ ครับมื้อนี้มาทงคนโกครับก็ขอบคุณพี่ธนาหลายๆครับผมขอบคุณครับพี่
ครับ
ครับผมที่อนุญาตให้ เบิ่ง แม่พันธุ์เฮานะครับแม่พันธุ์ควายแคระแล้วก็ทายาทเพิ่น2ตัวครับ น้องกะทิกับน้องกะปิ ครับ น้อง FC เฮารับชม นะครับ ครับผมพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ ครับคุณมีโอกาสเข้ามาขอบคุณและสวัสดีครับ โอ้เก่งเลยแต่ละตัว
บ่เลือก
มีอาหารเสริมให้เพิ่นนำบ่ครับ
บ่
มีอะไรมีแต่หญ้านี่เห็นบ่
มีแต่ยามีแต่ นี่ล่ะหัวหงหัวหางก็บ่ได้
ครับ
ตั้งมันปรับหัวให้
ครับผม